สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ อยู่พิกัดนะคะตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้นะคะโมเมจะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆอีกแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ผ่อนได้ด้วยนะคะ ผ่อนสูงสุดนะคะสามสิบหกงวดนะคะ หรือสามปีนะคะ ราคาของที่ดินนะคะ อยู่ที่ตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้คือแปลงที่แปดนะคะ อ่าแปลงที่แปดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นที่ดอนนะคะ ช่วงนี้นะคะ หน้าฝนนะคะ เป็นหน้าอินเทรนนะคะ ก็คือจะมีน้ำขังนะคะ ตกมาแล้วก็จะมีน้ำขังนะคะ อ่าตรงนี้นะคะเป็นที่ดอนน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ที่ขับเข้ามานะคะ มาดูที่ดินของเรานะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะของเรานะคะ มีถนน สาธารณะนะคะ เรายกเรียบร้อยนะคะ เป็นถนนหินคุกนะคะ กว้างถึงหกเมตรเลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ เหลืออยู่สามแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาจะเหลือหนึ่ง หนึ่งแปลงนะคะสองร้อยตารางวาอยู่เหลืออยู่สองแปลงนะคะ หน้ากว้างของหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะคะ อยู่ที่ยี่สิบเมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ ส่วนสองร้อยตารางวานะคะ หน้ากว้างจะอยู่ที่ยี่สิบสามเมตรนะคะ แล้วก็ความลึกนะคะจะอยู่ที่สามสิบเมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ถ้าหันไปทางด้านนี้นะคะ จะเห็น วิวเขาด้วยนะคะ บรรยากาศด้านตรงนี้นะคะสองร้อยตารางวาจะดีมากๆเลยนะคะแล้วเพราะว่าบริเวณรอบๆนะคะ มีต้นไม้นะคะ ลมพัดเย็นมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ โมเมแนะนำเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนโฉนดโฉนดพร้อมโอนนะคะ แล้วก็น้ำไฟนะคะ พร้อมนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าภาษีค่าโอนนะคะ ผู้ขายรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามโมเมได้นะคะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์เมนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สาม เก้า เก้า นะคะ โมเมนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดที่ดินสวยๆทำเลดีๆราคาจับต้องได้นะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ